ดูดวงชาวราศีเมถุน นางแอบอยู่ให้รวย ชะตารวยขึ้นทันที โชคชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางที่แอบอยู่ จะมาส่งผลหนุนนำให้ท่าน เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผัน โชคชะตาพลิกผันอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมา ประสบความสำเร็จ ท่านอาจจะมีเหตุการณ์ที่จะต้องสับสนงงงวย หรือเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตา แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เข้าข้างตัวท่าน นางนี่แหละ จะช่วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำ ทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะเจริญรุ่งเรืองรวยเป็นเศรษฐี ตั้งแต่ต้นปีอาจจะมีเหตุที่ทำให้ท่านเจ็บปวดหัวใจเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวความรัก แต่ว่าไปไม่นานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับผมได้แก้ไขได้ปรับปรุงในโชคชะตา แปรเปลี่ยนแปรผัน กระวนกระวายกระสับกระส่ายนอนไม่หลับ ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มดีขึ้น เพราะว่ากลางปีนะครับผมท่านจะเริ่มมีความรัก เริ่มมีที่อะไรบางอย่างที่จะเข้ามาสนับสนุนท่าน นะท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟน ท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ใครบางคนจะสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่าน แต่ท่านต้องแบกภาระไว้หนักนะครับผมภาระแบกเอาไว้หนักหน่วง โชคชะตาอึดอัดกับปัญหาต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในดาบสองคม ดาบสองไขว้ครับผมถ้วยรางวัลเกิดขึ้นในโชคชะตาจะได้ส่งมอบอำนาจบารมีวาสนา เทพเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาทุ่งข้าวเหลืองอลาม เหลือกินเหลือใช้ ปีนี้สุขสมสมหวังดังใจหมาย ห่านคู่จะแช่มชื่นท้องฟ้าจะเป็นสีคราม หัวใจของท่านจะพองโต ทุ่งข้าวจะเหลืองอลาม มีกินมีใช้ เหลือเก็บเหลือใช้ โชคชะตาอาจจะมีการโยกย้าย เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน โยกย้ายไปต่างแดนต่างถิ่น ความรู้สึกฮึกเหิมมีอำนาจจะกลับมาในปีนี้ ปีนี้นางแอบอยู่ให้ท่านรวย ท่านจงมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ครับผม ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะเริ่มพัฒนาอย่างยิ่งใหญ่ บุญกุศลวาสนาจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ จะทำให้ท่านได้พบกับคนที่เป็นอริศัตรู เขาจะตามติดตามอาฆาตตามเบียดเบียนตามทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ ท่านจะรู้สึกฮึกเหิมแข่งขันแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ได้พูดคุยได้เจรจาได้ต่อรองได้เจอกับเรื่องราวต่างๆ ทำให้ท่านรู้สึกนะครับ การชิงไหวชิงพริบเล่ห์เหลี่ยมเพทุบาย ชะตาชีวิตมุ่งมั่นอัศวินถือดาบ ขี่ม้าประหัตประหารอย่างรวดเร็ว เอานางอาจจะเข้ามาฝันบอกท่านในกลางปี ครับผมโชคชะตาในกลางปีตกตำแหน่งเดอะสตาร์เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ นางจะเข้ามาบอกกล่าว เหมือนกับโดนบีบบังคับให้ทำภารกิจนั้นด้วยซ้ำเหมือนกับเป็นนางที่โดนลงอักขระเอาไว้ นะครับไม่ว่าจะเป็นนางนางไม้นางควักหรือนางอะไรก็แล้วแต่นางบนสวรรค์นางแม่ทูลหัวก็ได้ นะครับผมจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลจะเข้ามาสู่ตัวท่าน ท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง ข้าพเจ้าเบื่อหน่าย ข้าพเจ้าเบื่อที่จะพูดแล้วข้าพเจ้าอดทนเพื่อประหัตประหารหลบปลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงและโชคชะตาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ นะครับให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งให้ยิ่งประสบสำเร็จ อัศวินถือถ้วยทองนำมาให้แก่ตัวท่านก็แปลว่าช่วงชะตาที่ท่านเจอปัญหาเข้ามาอย่างหนักหน่วงอัศวินจะเข้ามาในช่วงนั้น ดวงทุกขลาภจะเกิดขึ้นในโชคชะตา ผู้คนมากมายมากหน้าหลายตาเข้ามาในโชคชะตาชีวิตท่านจะได้ค้นพบได้พบเจอหรือได้คิด ไตร่ตรองให้ดีว่า ดวงชะตาข้าพเจ้าจะอยู่กับใครดี นะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานที่แตกต่างกัน นะครับ นะครับช่วงชะตาระวังเรื่องกฎหมายตามแบบแผนประเพณี ท่านควรที่จะต้องสังเกตนะครับระแวดระวังให้ดีกับทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านมุ่งตรงไปข้างหน้านะครับผมจะไม่ถอยหลังแต่เรื่องมนต์เสน่ห์จะทำให้ท่านท้อถอยนะครับท้อถอยหรือถอยหลัง นะครับได้ค้นพบได้พบเจอกับใครบางคนที่มีอำนาจในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตตกตำแหน่งการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับการประดิษฐ์ประดอยเริ่มต้นไปได้สวย ครับผม ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาท่านจะทำอะไรในปีนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองไม่หมดจับเงินได้เงินจับทองได้ทอง รวยรวยรวย การที่ท่านได้ค้นพบภาวะจิตใจนะครับอัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภ ครับผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขใครบางคนจะเข้ามาประจบประแจงตัวท่านเพื่อหวังผลในตัวท่านนะครับ ครับเขาอาจจะเอาเงินเอาทอง ครับผมซื้อขนมเยอะแยะมากมายเข้ามาให้กับลูกเด็กๆนะครับลูกหลานของท่านในครอบครัว เพื่อหวังในตัวท่าน นะครับและท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาได้แปรเปลี่ยนได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญใจของท่านจะรู้สึกไม่กลัวใครใดทั้งสิ้นเพราะว่าท่านจะเข้าทางธรรมะ ทางธรรมะจะส่งผลหนุนนำโชคชะตาของท่านทำให้ท่านแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาไปไหนไม่ได้เลย นะครับผมอดทนอยู่ตรงนี้รวยแล้วพอแล้วดีแล้ว วงล้อแห่งวัฏจักรเกิดขึ้นในดวงชะตาท่านจะตกตำแหน่งดอกบัวนะครับเลือกให้ถูก เลือกผิด ชีวิตนะครับตกต่ำเลยนะชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ ครับเพราะฉะนั้นเลือกให้ถูกครับในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอึดอัดกับปัญหาต่างๆจะใช้เงินก็ใช้ไม่ได้ มันมีเรื่องให้จับจ่าย มีเรื่องให้ต้องแก้ นะครับมันก็จึงเกิดความตึงเครียดต้องเกิดการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาได้รับถ้วยจังหวะถ้วยทองส่งผลหนุนนำความเร่าร้อนร้อนแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจะเต็มเงินทองไหลมาเทมาประสบเร็จแต่ว่านอนไม่หลับมีเงินแต่นอนไม่หลับไม่รู้จะเอาเงินไปใช้อะไรดี ตื่นเต้นนะไม่รู้จะเอาเงินไปใช้อะไรดีไปซื้อรถดีไหม ซื้อบ้านดีไหม นะผม บุญกุศลวาสนาเข้ามานะครับได้ริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้มองการไกลถึงอนาคต ในชะตาชีวิตโอกาสที่จะเข้ามาเข้ามาในปีนี้เพราะฉะนั้นท่านจงรีบคว้าไว้ สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับให้ทิปทางช่องสนับสนุนทางช่องได้ นะครับสุขสมสมหวังดังใจหมายขอให้ท่านรวยรวยนางแอบให้โชคท่านตลอดเวลาไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวเหนื่อยไม่ต้องกลัวว่าชีวิตนี้จะไม่มีโชคลาภเข้ามา นางให้เขาให้คุณกับตัวท่านอยู่แล้ว ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ